สวัสดีครับ ไม่เจอกันนานเลยกับผมนายเดมอน วันนี้ก็มาอยู่กับรีวิวเกมนะครับที่ยังเป็น Early Access อยู่ แต่ก็เป็นเกมที่ไม่พูดก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าสำหรับคนที่ชอบหุ่นหรือกันดั้มทั้งหลายนะครับ เกมนี้ก็กำลังเป็นกระแสเลยนั่นก็คือ Mecha Break สำหรับ Mecha Break นะครับ เกมนี้ก็ยังไม่มีเนื้อหาอะไรมาก ก็มีแค่ช่วงฝึกสอนเท่านั้นครับ แล้วก็ผ่านฝึกสอนก็เข้าสู่ พี วี พี เลย ตัวเกมก็เข้าถึงง่ายมากครับ ปุ่มใช้ไม่เยอะ แต่ที่ดึงดูดมากของเกมก็คือหุ่นยนต์นั่นเองครับ แล้วก็ระบบการเล่นนั้นเป็นไงบ้างก็มาดูกันครับ เริ่มเกมมานะครับเราจะได้หุ่นพื้นฐานหนึ่งตัว ซึ่งบอกเลยว่า แม้จะบอกว่าเป็นหุ่นพื้นฐานนะครับ ก็ไม่ได้หมายความว่ามันกระจอก เมื่อเล่นไปสักพักนะครับ ก็จะเห็นว่ามีคนเล่นหุ่นตัวนี้อยู่ตลอดเวลา โดยเกมนะครับเน้นการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วแล้วก็บังคับง่าย มีระบบพลังงานเป็นตัวบอกนะครับ ว่าเราจะวิ่งหรือเดินได้แค่ไหน โดยหลักๆเนี่ยเราแทบต้องเคลื่อนไหวตลอดเวลาครับ เพราะว่าเกมเนี้ยการล็อกเป้าอ่ะมันไม่ได้ยากครับ ยกเว้นปืนบางประเภทเท่านั้น คือขอให้อยู่ในช่องล็อกเป้านะครับ เวลามันจะยิงเนี่ยมันก็หันปืนได้เอง แต่เพราะว่ากระสุนนะครับมันวิ่งไปเส้นตรงก็ทำให้ยังหลบได้อยู่ แล้วก็ถือเป็นการบังคับผู้เล่นด้วยครับให้เคลื่อนที่ตลอดเวลา ซึ่งด่านเกมนี้นะครับจะเป็นลักษณะ พี วี พี เป็นหลักเลย แต่ภารกิจในด่านก็ต่างกันไป เช่น การยึดพื้นที่ การยึดธง อะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าการสู้เกมนี้นะครับเป็นอะไรที่มั่วมากครับ แต่ก็สนุกดี โดยหุ่นเกมนี้นะครับก็แบ่งออกเป็น สาม ประเภทใหญ่ๆ ก็คือ Light Medium แล้วก็ Heavy ครับ ซึ่ง สาม ประเภทนี้ตามชื่อเลยก็คือบ่งบอกถึงความเร็วแล้วก็การป้องกันเป็นหลัก เช่นหุ่นตำแหน่ง Heavy Sniper ครับ คือหุ่นที่ใช้ Sniper ที่มีค่าป้องกันสูง เคลื่อนที่ช้าแต่ก็เน้นที่ว่ามีออปชันเสริมอย่างการสร้างเกราะรวมถึงการลอยตัวนิ่งๆได้ ผิดกับอีกตัวนะครับที่เป็นอย่าง Light Sniper นะครับที่เคลื่อนที่ได้เร็วผสมออปชันอย่างการหายตัวด้วย แต่เมื่อไหร่โดนโจมตีก็แทบตายครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นจุดแรกที่น่าเสียดายอยู่ เพราะว่าหุ่นแต่ละตัวนะครับมันมีหน้าที่ของมัน และเกมนี้เองก็ล็อกอาวุธกับหุ่นครับ ความฝันที่จะได้แต่งหุ่นตามใจชอบจึงตกไป ถึงกระนั้นนะครับเกมก็ยังมีระบบ mod ให้อยู่ดี โดย mod ที่ว่านะครับก็คือการเสริมสเปคหุ่น ซึ่งการเสริมสเปคที่ว่านะครับไม่ทำให้รูปลักษณ์ของหุ่นเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด แล้วก็เท่าที่เล่นมานะครับดูเหมือนว่าระบบการพัฒนาหุ่นก็มีแค่ mod เท่านั้นครับ ซึ่ง Early Access นี้นะครับก็เกมจะแจกเงินให้เรามากพอเลยครับที่จะซื้อหุ่นได้ครบทุกตัวเลย ต่อมาพูดถึงระบบร้านค้าบ้างครับ และตอนนี้นะครับผมเห็นส่วนที่ดูจะเป็นร้านค้าก็ได้แก่ Battle Pass นะครับ แล้วก็ร้านค้ากาชาสำหรับสุ่มสีนะครับ โดยสีดังกล่าวเนี่ยเมื่อได้มาแล้วใช้แล้วก็จะปลดสีนั้นให้ถาวรเลย ส่วน mod นะครับเห็นได้จาก Battle Pass แล้วก็การทำ Achievement เท่านั้นครับ อีกส่วนก็คือการซื้อคนขับประจำหุ่นนะครับ โดยณตอนนี้นะครับมี สอง ตัวที่มีคนขับให้ ซึ่งจะเอาคนขับนี้นะครับไปขับหุ่นตัวอื่นก็ไม่ได้ด้วยครับ ถือว่ามีไว้สวยเฉยๆครับ แล้วก็ถ้าพูดถึงคนขับนะครับ เราก็สามารถ modify แต่งตัวคนขับได้เช่นกันตลอดเวลาด้วย แต่ถามว่าสำคัญไหมก็ไม่ได้สำคัญมากครับ เราจะเห็นคนขับแค่ตอนออกยานกับตอนสรุปผลแค่นั้นเองครับ ด้านกราฟิกเกมนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกก็คือเกมนี้เป็นเกมออนไลน์นะครับ ก็กินไม่หนักเลย แล้วก็สำคัญมากคือเกมนี้แสงไม่แสบตาครับ ทั้งก็ทั้งที่ว่ายิงเลเซอร์กันเต็มที่เลย แล้วก็ที่สำคัญสุดคือไม่เจอปัญหา frame rate ตกแต่อย่างใดครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอสรุปกับ Mecha Break นะครับ ส่วนตัวนะครับมันเป็นเกมหุ่นที่ดีมากเลย แล้วก็มั่นใจว่าเกมนี้น่าจะมีหุ่นมาเพิ่มอีกเยอะเลยด้วย ส่วนของขายก็ไม่ต้องพูดถึงครับ เพราะว่าแค่ของตกแต่งคนขับก็ขายได้สบายแล้วครับ ถ้าจะมีน้อยใจหน่อยนะครับ ก็คือการที่มันมีแต่โหมด พี วี พี เนี่ยแหละครับ คือผมเองเนี่ยก็อยากจะ co-op ลุยกับเพื่อนบ้าง แต่เท่าที่ดูอะครับมันไม่มี โดยใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับ ก่อนหน้าเนี่ยผมได้ยินว่ามันมีทาง Twitch drop ผมก็เลยไปดูมาทั้งวันแล้ว ซึ่งผมก็หาคำว่าที่มันมี drop นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้อะไรเลย สุดท้ายผมก็เลยลองไปเข้า Steam แล้วก็ส่งที่ Request Access ของ Steam ดู ก็รอหนึ่งวันครับก็ได้เล่นแล้ว เพราะงั้นใครที่ยังอยากเล่นนะครับ ก็ไปลองวิธี Steam ดูนะครับ ถ้าไม่อยากลอง Twitch แล้วก็ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ
Enemy down.